พามาดูคันนี้หน่อยนะครับ คันนี้เป็นรถของพี่ตูมนะครับหรือช่างตูมนะครับ ช่างตูมไปแลกมาใช่ไหมนี่
แรกมา
แลกมานี่ ไอไอคันของเราแต่ก่อนเป็นไหนเป็นแดดใช่ไหม
เป็นแดดร้อยยี่ห้าสีดำโลเขียว
อ๋อ แลกมาแล้วให้เขา turn เงินให้ด้วย
ครับผม
เขา turn ให้เราเท่าไหร่
เชิญให้พันหนึ่ง
พันหนึ่งใช่ไหม อันนี้มันเวฟร้อยยี่สิบห้า เวฟร้อยยี่สิบห้า เอส ด้นี่ ตูม
เอส
เออ ตัวเรือนไม้ดิจิตอล เฮ้ยใส่คลัตช์มือมาแล้วนะเว้ย เนาะ
ผ่านมือฝากคัดไหนครับ
เออ ทีนี้ก็แต่งตัวทีนี้เนาะ
เดี๋ยวจัดสภาพ
ฮะ
เดี๋ยวจัดสภาพใหม่ให้เป็นสไตล์รถเดิม
เอาให้เป็นรถเดิมสาดๆเนาะ
ครับ
อืม รถคน
อีกไม่นานรอชม
รถคนบ้านไหน
ครับ
รถคนบ้านไหน
คุณบ้านเรา
รถบางชุบใช่ไหม
รถบางชุก
นี่จะทำให้มันเป็นสภาพเดิมเลย
ภาพเดิมแต่สะอาด
เอาแบบสะอาดๆเนาะ อืม ช่างตูมทำไปหลายคันแล้วนะครับ ก็จะเอารถแบบลักษณะแบบนี้แหละครับมา
จะมาปั้นเอง
เอามาปั้นมาแต่งมาโมมาชุบ
จะซื้อแต่งซื้อแต่งเลยมันก็ไม่โดนใจมันต้องมารื้อคือเก่าต้องเอาแบบสภาพนี้แล้วมันต้องมาปรับเปลี่ยนใหม่
อ่า อ่า เนาะ
อย่างน้อยมันก็ใส่ในสิ่งที่เราชอบ
อ่าใช่ ปั้นไป หลายสิบคันแล้วนะครับสำหรับช่างตูมของเรา อืม ก็คอยชมกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีรถสวยๆมาให้ดูอีก ก็ส่วนมากเขาจะชอบเอารถเก่าแบบนี้นะครับช่างตูมนะครับ เอามาแต่งมาโมมา ฮะไปว่ากันไป เดี๋ยวเรามาดู